สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปครับ ใกล้แล้วเดือนหกกับพันงานเรานี่ทีมงานขอฟ้าขอฝน สวัสดีครับพ่อใหญ่โยบาทนี่สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อตัว
สวัสดีครับโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อันนี้สร้างหมีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้สร้างทุ่นสวัสดีครับผม
ท่านครับมาแต่ใส่โน่
สวัสดีครับตู้เสือดป๋าเสือดกับมาบัดนี้อันนี้ผู้นี้ได้ตู้เย่สวัสดีครับผม
มาแต่ใส่ละ
นี่แหละครับบุญเดือนหกใกล้เข้ามาเดี๋ยวบัดนี้
มาแต่ใส่ละครับ ตามภาพ
คำว่าเดือนหกเนี่ย เป็นยังคือตั้งว่าบุญเดือนหกว่าสันว่ามีบุญบังไฟบุญบังไฟพญาแถนเนี่ย เพิ่นมักเนี่ย
ขอฟ้าขอฟ้าขอฝน
พญาแถนเพิ่นบอกมาว่าต้องการไฟอย่างเดียว
ฟ้าบ่ขอครับขอแต่ฝน ขอแต่ฝนนะครับเด้อ
เออนี่สร้างบังไฟเด้อนี่สร้างบังไฟบ้านผู้ดินบุญบ้านเฮามื้อใดก่อน
วันที่สิบเก้า
วันที่สิบเก้าโอ้มาเบิ่งพี่น้องครับ
วันที่สิบหกสิบเจ็ดนี่คือ
อันนั้น อืม
ฟ้อนกันจักเล็กจักน้อยล่ะครับ
เออ
ฟ้อนบ่หลายดอกฟ้อนจากสองมื้อ
เออ เออ
ครับผมวันที่สิบเก้าจูดครับ
อัน อันนั้นหมอลำโย่เด่น หมอลำโย่เด่นอันนี้อันนี้อีกได้บ่เนี่ยเฮ็ดบังไฟเด้ บางนึงไปขุดมันบางนึงไปกรีดยาง บาดนี้ไม่เฮ็ดบังไฟเด้บัดนี้ ขั้นตอนของการเฮ็ดบังไฟนี่หมอลำโย่เฮ็ดจังได
ฮะ
ขั้นตอนนี่เริ่มแรกเข้านี่
ก็เฮ็ดมือเฮ็ด
เออเฮ็ดมือนี่ล่ะเตี้ยโอ้เตี้ย
เฮ็ดผ่านตัว คนมือดินประซิวก่อน
เออ เออมือนี่เฮามันจะใส่มือนี่
ซื้อเอาเบิดนั่นล่ะ
เสื้อเบิดเฮ็ด
ขี้เกียจก็ซื้อเอา
เออ
อืม
มีหยัง
เขาเฮ็ดบ่เป็นจักอย่าง
อืม เออมีหยัง
แต่ว่าแปลกดีเห็นหูหูเลยเลยดำๆจกที่ดี
อ่า
<laughs> มีหยังมีหยังฝากไปหาซุ้มไข่อันขี้แก่บ่
โอ้ฝากไปนะมันบ่มีมันขาดตลาดมันบ่ได้ขี้เกียจ้
โอ วันเถอะ
อ่า
รัฐบาลสุดหนาซอยนี่นะครับเด้อขี้เกียจนะอย่าพูดจะเหลืออะไร
เออ เออ เออใกล้แล้วเด้เนาะใกล้เลือกตั้งเด้เนาะ
มันขึ้นสองเท่าตัวแล้วครับผม
เออ
ใกล้เลือกตั้งเด้เนาะ
เลือกตั้งมันสิเลือกตั้งก่อนที่เรา
อ่า คันเลือกตั้งได้ผู้แทนไหมสมัยนี้ ให้ของลงในเด้อ
เออ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆซอยประชาชนเนี่ยมันสิตายแล้ว
เออ เออไม่
เออ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า <laughs> อันนี้วิธีการมัดมัดบังไฟเด้บัดเดี๋ยวที่เบิ่งให้เบิ่งวิธีการมัดบังไฟเพิ่น
อุตส่าห์กินครับ
บังไฟนี่ก็ต้องมีการหนึ่งมีส่วนประกอบของหาง ส่วนประกอบของหัว หลังจากนั้นก็มามัดร่วมกัน มัดร่วมกันแล้วก็ไปจุดเทื่อเดียวจบแม่นบ่นี่
แม่นแล้วครับแม่นแล้ว
เวลาเฮ็ดแต่ละบังนี่โดนปานใดนี่
ว่าย
นะ
รวมแล้วก็ตีเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงพุ่นแหล้ว
สองชั่วโมงสามชั่วโมงเนาะบังหนึ่งเนาะ
อ่า
ตอนนี้เฮาทั้งจำหน่ายทั้งจุดเองวันเถาะ
แม่น
อืม เฮาได้เฮาได้การันตีบ่ว่ามันสิจักนาทีจักวินาที
ใครว่า
ว่าบ่ได้บูชาซื่อๆดอก
ก็จังว่าบูชาซื่อๆวันเถาะ
มันการันตีบ่ได้ดอก
คันบ่ขึ้นก็บ่เอาน้ำ
อืม โอ้แต่ว่าแต่ว่า
คันบ่ขึ้นก็บ่เอา
รับประกันอยู่วันเถาะ
รับประกัน
แม่น
คันแตกก็บ่เอา
อืม เออ
บ่เอา
บ่ขึ้นคือบ่เอาเงินน้ำ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วผู้ใดที่ต้องการอยากได้บั้งไฟครับ
ที่พี่ก็มีนะครับซุ้มนี้ก็สิ
อ่า
อืม
ขายครับ
บุญเบิกบ้านมันต้องมี
สามารถ บอกไงว่าซุ่มผู้ดินนี่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ตลอดวันเอาไป สามารถติดต่อได้เบอร์ใดนี่ เอาหมอลำโยบอกดู
หมอลำไซโยละ
เออเบอร์ใดเนาะ
ศูนย์แปดเจ็ด
เออ
สองหนึ่งสี่ แปดสี่หนึ่งหก
เออมาด้วยตัวเองนะพิกัดบ้านผู้ดินเนาะ
ลง
ครับ
เออ
ลงเบอร์ใต้คลิปให้เพิ่นนะ
ทีมงานเพชรผู้ดินครับผม
เออ นี่
คุณไทยเป็นบ้างคุณยังมาแล้ว
คน นี่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนี่อันนี้มีคนจองเบิดแล้วเด้นี่ อันนี้มีคนจองเบิดแล้วครับนี่
โอ้ต้องย้ายไปเพิ่นทั้ง
พูดอ่ะโอ้คากไหลพูดอ่ะ
ได้ ใครอยากได้มาราคาเป็นกันเอง
อืม คันเด็กมาราคาเป็นกันเองวันเถาะอืม
ตามขี้เกียจ ตามตามขี้เกียจแพงกับแพงน้ำมันละ
เออ
เฮ็ดบุญเบิกบ้าน
เฉลี่ยแล้วนี่สองนิ้วบ้างเท่าไหร่เนาะ
สองพันเดียวเนี่ย
สองพัน
สองพัน
พัน
แล้วจะเสียวไปจูดหรือจูดเอง
ครับ ผู้สมบูชาผู้ตา
บูสงบูชาเอง
บ่เป็นธุรกิจขายดอก
ใช่ บ่เป็นธุรกิจเฮ็ดในครัวเรือนพี่น้องป้อง
ครับมันเป็นบุญ
เฮ็ดแบบบุญเบิกบ้านแล้วก็
ปลายเฮา
มันเป็นบุญประเพณีทาง
จบแล้วก็เศร้า
เออ
อีสานเฮา
เออ
ต้องมีบั้งไฟคณะท่านผีบ่ยอม
เออเพราะว่า
มีอะไรนะผม
เพราะว่าพญาแถนเพิ่นมักไฟเด้
อ่าคนมักไฟมักควันนั่นน่ะ
เฮาก็ต้องส่งไฟไปหาเพิ่นวันเถาะ อันนี้แผนกนี่แม่ครัวหวัดดีแม่ครัว
สวัสดีจ้า
เอออีซี่อีซี่บ่นี่
มาเด้อปิ้งไก่ตำบักฮวง
โอ
นี่ละแนวกินครั้บ
ไอซี่หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าจ้า
อีซีสวัสดีจ้าแม่
ไปเบิ่งนั่นนั่นนั่นกิน
แนวกินครับผม
โอ
ตำส้ม้ค่
แค่นี้แหละครับ
ตำบักหุ่
ะ
โอ้ยพูดยากหลายมัน
งอ่ะ
ก็ได้ไปหายังอึ้งก็บ่ได้ไปหาน้ำเพิ่น
อืม เออ เตี้ยอ่ะขอทางไปเบิ่งอันนี้ดูป่ะนี่
นี่ละท้ายรถละบาทเนี่ย
เตี้ย โอ้ตอนนี้มีคนจองแล้ววันเท่านี้
จองไว้แล้ว
จองเบิดแล้วครับ
พักใส่ถุงอะไร
เวลาสั่งสั่งนี่ต้องมาสั่งด้วยตัวเองมันบ่หรือโทรมาก็ได้
ครับสั่งด้วยตนเองหรือโทรศัพท์ก็ได้
อ๋อ
ปล่อยสีใส่ตำบักฮวงไปเอามาใหม่อีกดูปิ๊ก
อ๋อ ภายในจักมือนี่เสร็จให้เพิ่นขันสั่งมือนี่
เดี๋ยวเที่ยวนี่มานี่
อ่า
ขันสั่งมือนี่แล้วอีกจักอีกจักมืออีกมือได้
ตู้เอาจานอันนี้มานี่ดูสิใส่ผักสิเอาจานนี้
อันตั้งเดียวมือก็ได้
โอเคหนึ่งวันทำการเนาะขันบางหนึ่งเนาะ
เออเจ้าทำเราได้
ครับ
โอ้อ้าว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  นี่ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของคนบ้านเฮาพร้อมนี่ดิ
ครับเฮ็ดบุญเบิกบ้านเสียดอก
เออ
มามามา
มันสิมี ผู้หนึ่งเหลาหาง
ครับ
ผู้หนึ่งเหลาบั้ง
ครับ
ผู้หนึ่งอัดว่าไปเป็นขั้นตอนไปดิ
เออคนนึงอัด คนนึงเข่าบ้างเข่าหูคนนึงเอาหู
อืม คันเพิ่นนั่นสิให้ไปอัน จุดให้ก็ ไป
เออเพิ่นจูดเองก็ได้เพิ่นเขาก็บ่ได้ไปจูด
ก็ได้ เออ
เออเพิ่นจูดบ่เป็นเพิ่นเขาก็ไปจูดให้เพิ่น
อืม เออ
อ่า
แสดงว่ารับประกันว่าการขึ้น
ครับ
บ่ได้ว่ารับประกันว่าโดน
แตกสู้เบ้างั้นจักบาท
โอ้เข้าท่าเถอะ
อ่า แตกสู้เบ้างั้นจักบาท
โอ้ยบรรยากาศควันไฟคือโพดเถอะ
อ่ากำลังล้นหาง
เออ
ไล่สด
อันอันนี้วิธีการอันนี้วิธีการล้น
เปิดคอนเสิร์ต อันนี้กำลังทำหนวดกุ้ง
มามามา ปิ้งปิ้งมันกุ้งดิ
เอา ถุง
เออ
วางตีนวางมือก่อน
มาแม่
วางมี
ทุกคนมา
โอ
เข้ากันเข้าวางตีนวางมือก่อนไปซื้อปิ้งไก่ตำส้มมา
้ อันนี้ต้อง อยู่ใกล้ความ
พี่
ความร้อนตลอด
มามา สวมใจมา
อ่า
เอออย่าเบาแนวอัน
มาเด้อกินข้าวสวยน้ำกันตำมะฮงปิ้งไก่อ่ะ
เออนี่เพิ่นดิ
อ่ากินตำมะฮงปิ้งไก่
เพิ่นเพิ่นดิพักกินเที่ยงแล้วเด้นี่
ครับเพียงเที่ยงแล้วครับ
อืม
มันจะได้
เอา
ขอตัวเด้อขอตัวเด้อ
ผู้ใดที่ต้องการอยากได้บั้งไฟกับซุ้มผู้ดินมีคือเก่า นะครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับพ่อตุ๋มครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาสร้างหมีสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สร้างทุนสวัสดีครับอ่าสร้างอีได้ป่ะเนี่ยอ่าป๋าเสือสวัสดีครับเอาบอลำโยเด้สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
เอาปิดท้ายสร้างอีด้วยนี่
อืม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มามา
อ่าขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้คลิปหน้ายังว่ากันไหมสวัสดีครับผม ยืด